สวัสดีสมพร เนี่ยยอดส่งมอบก็ไม่มา ยอดจองก็ไม่มี เลยต้องมาเช็ดรถให้เจ้านายเขา เฮ้ย เรื่องมันเศร้า อยากเล่า ไม่ใช่เหล้านี้ เหล้านี้เอาไปเก็บ ไม่ให้ทานเวลาทำงานเกรงใจเจ้านายเขา แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้มาเจอกันห้าโมงครึ่งนะ เลิกงานพอดี ไหนๆก็มาแล้วขอแจ้งแคมเปญตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ย Mirage ตัวเริ่มต้น ราคา ห้าแสนเก้าพัน บาท แคมเปญเดือนนี้ก็ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ แล้วก็ถ้าจองมาเดือนนี้เราแถมล้อแม็กให้ด้วย เป็นยังไงโปรแรงกันไหม อ่ะไม่พอไม่แรงอีกเหรอ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวแถมสปอยเลอร์รอบคันให้อีก รีบๆจองกันเข้ามาเลยนะ ตอนนี้เซลล์ก็แย่แล้ว รายได้ก็ไม่มี ลูกก็หนึ่ง เมียก็สอง
<laughs>
เฮ้ย
No, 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 no.
โอเคนะ อย่าลืมนะ
<laughs>
จองเข้ามาเยอะๆเลย ทำงานต่อก่อน เดี๋ยวเจ้านายเขาว่าเอา